โอ้โห
โย่
ฮะ
ผ่านไปเรียบร้อยโย่
โย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเวลาน้อยไปดู
เวลาเนาะอ่าน SMS กันดีกว่า
SMS ดีกว่า
ไอ้นี่ก็ชอบไหลตามปล่อยไปบ้างก็ได้
เอาเหรอ
ให้พี่จะทำอะไรติ้งต้องก็ปล่อยพี่ไปเถอะ
จบงั้นไม่สนใจละ
ดีมากออก
อ่าน SMS กันดีกว่า
โย่ อ้าวเฮ้ย
เอาอ่านสิ
บอกว่า อะไรอ่ะ
คิดไม่ออกอันนี้เลยดีกว่าพี่แจ็ค MP3 The Shock ชุด 14 ออกหรือยังครับบอกตรงนี้เลยนะครับว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวถ้าออกแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ
หาอยู่ ตลอดอะ ตลอดอะ โอ้โห
ครับ
ชุด 14แล้ว
รีบโฆษณากันตรงนี้เลยนะ
ฮะ
เขาบอกว่าออมแต่งงานกับผมบาบ้าเหมือนกันเลย จะดีเหรอคะ
นี่คุณพีเคลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่าผมว่าพี่ออมนี่เมาส้มตำมากกว่านะครับพี่แจ๊ค
ถูกฮะน่าจะมาปลาร้าด้วย
อันนี้เป็นแฟนคลับเราใน Facebook นะคะ
นะฮะแล้วก็รายการติ๊งต้องบ้อง บ้องบวมบวมแต่ก็รวมด้วยเสียงหัวเราะชอบครับจากคุณเก๋
น่ารักน่ารักน่ารัก
เอาคุณเก๋าสกลไม่ให้คุณเก๋ขออภัย อยู่คนละบรรทัดกันงง
อะไรเนี่ย
ก็แว่นดำนะจะใส่ทำไมเดี๋ยวผมถามจริงๆเถอะ
ส่งมาให้อยู่บรรทัดเดียวกันสิ
จริงๆใส่ธรรมดาก็ได้นะพี่ เขาบอกว่า
ออมสวยซ่าสองแจ็คก็หล่อแต่ไร้สาระเหมือนเดิม
เหรอไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นคำชมของรายการเราไร้สาระเนี่ยถูกต้องค่ะน่ารักแล้วนะเขาบอกว่าใครอ่านข้อความนี้ขอให้สวยใครรับข้อความนี้ขอให้รวยเป็นพันล้านงั้นเราก็สวยแล้วดิ
ถูกต้องถูกต้องผู้ใหญ่อยากได้ พี่แจ็คครับเดี๋ยวช็อป
เงียบ
MP3 ที่4ตกลงออกหรือยังยังไม่ออกนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ
อะไรอ่านแล้วจะเป็นวันนี้หน่อยทำงี้เนี่ย
ผู้โชคดีผู้โชคดีก่อนเดี๋ยวลืม
อ่า
อะไร
ผู้โชคดีเฮ้ย
อยู่นี่ออมอยู่นี่ผู้โชคดีอยู่แผ่นนี้นี่
ผู้โชคดี
ผู้โชคดี
นี่ ได้รับนะฮะเสื้อตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเสื้อ
B-Boy Battle of the Year หรือว่า
บีบอย
Boti Thailand 2011 นะคะ
นี่อันนี้ด้านหน้านะแล้วก็นี่ด้านหลังนะครับ
ด้านข้างด้านข้างพี่
นี่ด้านข้างนะครับ
ด้านล่างด้านล่าง
ด้านล่างนะครับนี่ฮะ
ด้านบนด้านบน
เวลาก็น้อยมันอะไรก็ไม่รู้
ผู้โชคดี 085 292 41XX เขาส่งมาว่าขยับเหงือกขยายต่อมฮาต้องดูออมซ่าฮาทั้งเรื่องจากคุณเก่าสกล แน่ผู้โชคดีของเรา
เขาได้ความยินดีด้วย คุณได้เสื้อตัวนี้ไปใส่ปุ๊บคุณจะเต้นบีบอยเก่งเก่งทันที
ยินดีด้วยนะคะ เก่ง
เก่งมากเลย
เริ่มไปแล้วภาษาไหนเนี่ย
เสาร์นี้ป่ะ
ย้ำกันอีกทีเสาร์นี้นะคะวันที่ 20 นี้ก็มีการแข่งขัน Battle of the Year แล้วล่ะค่ะก็ไปดูกันได้ที่ลานพาร์คพารากอนไปให้กำลังใจเราบีบอยกัน
ครับ
ถ้าใครเป็นขาแดนซ์ต้องไปดูงานนี้เลยเพราะว่าโอ้โหถ้าพลาดไปนี่เสียดายมาก
ครับ
สุดยอดมาก
เรียกว่าสุดยอดสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมอย่าพลาดเสาร์นี้เจอกันแล้วก็ยินดีด้วยกับคนที่ได้รับเสื้อตัวนี้นะคะ
ฮะ ครับ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะแล้วก็ต้อง
สองรอบแล้ว <laughs> นะฮะ
ผมขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของผมนี่พูม่านะฮะขอบคุณด้วยครับขอบคุณพูม่าด้วยนะครับ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณ Adidas
โอเคค่ะ
เสื้อหล่ออย่างผมด้วย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ SMS เลยนะที่ส่งมาให้เราวันนี้อ่านไม่ทันจริงๆเพราะว่าเวลาหมดแล้ว
ฮะ
ก็เลอะเทอะทั้งชั่วโมงมันจะได้ไปอ่านอะไรนะ
ก็ส่งมา แล้วเธออะไรใครเลอะเทอะ ตัวเองแหละ เลิกกันทั้งรายการเลยครับ
ลาคุณผู้ชมดีกว่าฮะ
ลาดีกว่าปะ
ไม่ลายังอยากอยู่
งั้นม้าปะ
ตายแล้วลากับม้าก็ยังเล่นกันเนาะ
โอ้โหมุกอะไรเนี่ยพี่เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะวันนี้พี่แจ๊คใหญ่พี่แจ๊คเล็กแล้วก็ออมต้องลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ